ภารกิจของฉันต้องไปเช็คอินร้านชำใกล้บ้าน ตามที่เนสกาแฟซองม่วงบอกมา โอ๊ย ไม่ไหวแล้วสระบุรีร้อนมาก ไปหาอะไรเย็นๆกินกัน ตรงนั้นมีที่ลม นี่คุณเป็นใคร ฉันกล้าเข้ามาที่นี่ได้ไง
ฉันเป็นเจ้าของร้านคุณใจเย็นๆนะคะ
บอกให้ฉันใจเย็นอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันไปชงอะไรเย็นๆมาให้
ได้สิ ไปชงมาทำไมอร่อยนะ เธอจะไล่ฉันออก
นี่ค่ะ
กาแฟหวานน้อยแต่อร่อยมีอยู่จริง เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพอย่างเรา
ชงเย็นก็อร่อยหวานน้อยตัวจริงต้องซองนี้เลย
อร่อยมากเลยค่ะ
5 บาท
ไปปักหมุดชงเย็นกับเนสกาแฟกันค่ะ ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย ใครที่อยู่สระบุรีอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านสมศรีรุ่งเรืองกันด้วยนะคะ อยู่เยื้องสภ.บ้านหนองแซง ปากทางเข้าวัดหนองยะปล้อง ที่เจ้าของร้านใจดี มีสินค้ามากมาย ที่สำคัญมีเนสกาแฟซองม่วงด้วยค่ะ